เคล็ดลับนะครับในการทำธุรกิจและในการถือสินทรัพย์คือคุณต้องรู้จักว่าเงินไปทางไหน ถ้าเงินมาแล้วคุณต้องวิ่งเข้าไปหามัน ถ้าเกิดคุณไม่วิ่งเข้าไปหามัน คุณไม่เข้าใจว่าคุณจะวิ่งเข้าไปหามันยังไง สิ่งที่ตามมาคือคุณจะไม่ได้ เขาเรียกว่าความมั่งคั่งนะครับ หรือคุณค่าหรือกำไรที่ได้จากตรงนั้น ฉะนั้นวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้มาสู่ในหัวเรื่องของว่า ถ้านะครับเงินเนี่ยมันมานะครับ สิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยคือวิ่งเข้าไปหานะครับ เพื่อจะได้รับความมั่งคั่ง สังเกตนะว่าในโลกนี้นะครับ มีสถิติมากมายที่เกิดขึ้น มีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจ และก็ไม่ประสบความสำเร็จ หรือประสบความสำเร็จแบบระดับกลางนะครับ ดังนั้นคุณก็รู้นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยมีอยู่3กลุ่มเนี่ยแหละ ดังนั้นใน3กลุ่มนี้แตกต่างกันยังไงนะครับ ผมก็จะยกตัวอย่าง อย่างเช่นว่าเงินเนี่ยนะครับ ฉะนั้นเรื่องเงินใช่ไหมครับ ก็เปรียบเสมือนธุรกิจอันหนึ่งนะครับในโลก โดยเฉพาะช่วงหลังโควิดนะครับ คุณจะเห็นเลยว่าธุรกิจเนี่ยเริ่มที่จะเปลี่ยนละ โดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่ปี 2015 16 17 ธุรกิจเรื่องของ e-commerce เนี่ยเริ่มเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับว่าในยุคแรก eBay เนี่ย ถ้าเกิดคุณเปิดการซื้อขายใน eBay เป็นผู้ขายเนี่ยขายง่ายมากนะครับ Dropship นะครับ ทั้ง Dropship ทั้งขายของไทย แล้วก็ขายของต่างๆนะครับ พอเวลามันนานมากขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะในรูปแบบของ seller นะครับ เมื่อก่อนคุณสามารถที่จะเป็น seller ได้ แต่เดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณจะขายบนแพลตฟอร์มนี้ทั้ง Shopee Lazada eBay Amazon เนี่ย คุณต้องคิดแบบรูปแบบของบริษัทละนะครับ แต่เราให้เห็นถึงกระแสของเงินที่เข้ามาในตอนแรกนะครับ คุณรู้ว่าธุรกิจอะไรมันติดเทรนมาใหม่นะครับ มันเป็นที่นิยม คนก็จะเข้าไปทำเยอะ แต่คนที่จะประสบความสำเร็จและก็อยู่กับธุรกิจตัวนั้นจริงๆ และประสบความสำเร็จ มันก็จะมีอยู่3ประเภทอย่างที่ผมบอกไว้ข้างต้น คือประสบความสำเร็จแบบสูงสุด ระดับกลางกับไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับ แบบไม่ประสบความสำเร็จเลยเนี่ย น่าห่วงที่สุดคือคุณไม่เข้าใจ นะครับคนที่เข้าไปทำธุรกิจเขาไม่เข้าใจนะครับว่า เงินมันมายังไงเงินมันมีรูปแบบยังไงทำธุรกิจแล้วตรงนี้อะไรจับเป็นเงิน อันนี้แหละเป็นเคล็ดลับหลักๆนะครับที่เขาไม่เข้าใจเรื่องของกระแสเงินสด ไม่เข้าใจเรื่องของ ราคานะครับความชื่นชอบของลูกค้า นะครับหรือว่า เรื่องของสินค้านะครับ อ๋อพวกนี้มันมีรายละเอียดอะไรเยอะเราเล่าไปนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะจบตรงคลิปนี้ได้นะครับคุณต้องศึกษามันนะครับ ส่วนใหญ่คนไม่ประสบความสำเร็จเป็นเพราะอย่างนี้แหละคือจับต้นชนปลายไม่ถูก ทำอะไรตามเขานะครับเสร็จแล้วพอธุรกิจ มันเริ่มเปลี่ยนรูปแบบมันยากขึ้น เจ๊งนะครับ กับกลุ่มที่2คือกลุ่มกลางๆนะครับอันเนี้ยประกอบธุรกิจไปได้ยาวหน่อย พอประกอบธุรกิจไปพักหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ละว่า จะต้องทำยังไงต่อ หมายความว่า ไม่สามารถที่จะพัฒนาเลเวลไปอีกระดับได้ นะครับ กับคนที่ประสบความสำเร็จแบบสูงสุดเลย นะครับคือคนที่ สามารถที่จะทำธุรกิจและก็ต่อเติม เพิ่มศักยภาพและความรู้ได้ ฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับสินทรัพย์เนี่ยเป็นแบบเดียวกันนะครับ เห็นไหมว่า มีคนประสบความสำเร็จ ในสินทรัพย์ก็แบบเดียวกัน ผมยกตัวอย่างอย่างไรดีอย่างลูน่า นะครับโดยเฉพาะลูน่า C เป้าหมายของ Do Kwon คืออะไร นะครับคือให้มันกลับไปเป็นเหรียญ altcoin เหมือนเดิม มีหมื่น supply นะครับหมื่นล้าน supply นะ ฉะนั้น ถ้าเกิดเทียบราคาว่ามันจะไปถึงระดับนั้นได้ แปลว่า Luna Classic เนี่ย จะต้องอย่างน้อยราคา 15-30 บาท เป็นขั้นต่ำนะอันนี้ยังไม่รวมโปรเจกต์นะ ถ้าโปรเจกต์ไปอีกผมเชื่อว่า ราคาจะไปถึงประมาณ119ดอลลาร์หรือ120ดอลลาร์เอาตีประมาณนี้นะครับ ถ้า Market Cap ของ Bitcoin ใหญ่ขึ้นไปอีก เราก็ว่ากันอีกทีนะครับว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหน เห็นไหมครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคนถือเนี่ย เขาก็จะมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือ อ่ะพอใจ50ตังค์1บาท1ดอลลาร์ผมก็พอแล้ว นะครับ ผลปรากฏเป็นยังไงนะครับผลปรากฏว่า ความพอใจเนี่ยของคนก็แตกต่างกัน บอกคนบางคนบอก1บาทนะเป็นมาตรฐานที่ต่ำที่สุดละที่ผมบอก1ดอลลาร์เอาถัดไปนะครับแล้วก็เรื่องของไปถึง30ถึง120เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนใหญ่คนบอกว่า1ดอลลาร์พอละ1บาทพอละถ้าเป็นคนไทยบอก1บาท ถ้าเป็นต่างชาติบอก1ดอลลาร์นะครับถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นสาวกจริงๆบอก120ดอลลาร์ อันนี้ไม่ใช่เป็นความกาวนะอันนี้เป็นสิ่งที่บรรดา คนต่างๆเริ่มพูดกันจริงๆนะครับว่า เอ้ยลำดับความสำเร็จเนี่ยมันก็มีตรงนั้น ฉะนั้น คนที่ประสบความสำเร็จระดับกลางเนี่ย กับระดับต่ำเนี่ยเราก็จะเห็นนะใน Luna Classic เนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างง่ายที่สุดเลย นะครับ บอก1บาทเลิกถือเลย แล้วไปถือเหรียญอื่นต่อ คุณก็จะได้จับ ที่ราคาประมาณ50สตางค์หรือ1บาทใช่ไหม ถ้ามันไม่เร็วพอคนกลุ่มนี้ จะทำการขายที่ราคาที่เขาพอใจก่อนที่จะถึง1บาท นี่คือคนกลุ่มแรกนะครับที่บอกเอาไงก็ได้เอาเร็วก็ได้ หวังว่าถือแล้วรวยเร็ว จริงๆผมบอกนะถ้าเกิดไม่ใช่สภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ย อุ้ยสบายนะครับ คุณถือไปเถอะ1บาทอะ1ดอลลาร์นะเป็นไปได้นะครับ แต่ตอนนี้ มันอยู่ในช่วงวัดใจละเนื่องจากว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในเดือนนี้แถมโดน2เคสนะครับคือ non farm payroll นะเราก็เรื่องของ CPI โอ้ตีตลาดคริปโตจน Bitcoin ลงมาถึง 19,000 ละ Luna Classic ลงไป 04 ตัว คนแตกตื่นตกใจผมเชื่อว่าหลายคนเริ่มขาย แต่หลายคนสู้นะครับบอก1บาทก็ไปขายตรงนั้น เอาแหละมันก็เป็นอันหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้กะที่จะประสบความสำเร็จไปพร้อมกันกับเหรียญเนี่ย เพราะว่าบอกอยากเข้าเร็วออกเร็วพอใจที่ความเป็นมีมของมัน นะครับ กับคนระดับกลางนะ คือเอาแหละนะ เมื่อมันผ่านไป1บาทมันต้องไป1ดอลลาร์ให้ได้นะครับ1ดอลลาร์เนี่ยจะเป็นอุปสรรคต่อไปที่ยากมาก แต่ไม่ใช่หมายความว่าในระยะเวลาที่ผมคาดการณ์ว่าประมาณต้นปีหน้าจะไปไม่ถึงนะ ไปถึงนะครับเพราะว่าปีนั้นอาจจะเป็นตลาดคริปโต คุณจะเห็นเลยว่ามันจะ ค่อยๆไปได้ คนกลุ่มนี้นะครับจะตึงราคาไว้ที่ประมาณ1ดอลลาร์ นะครับแล้วก็มองว่าไปแค่1ดอลลาร์เท่านั้น นะครับไปได้แค่นั้น แต่ก็ได้กำไรมากกว่าคนกลุ่มแรก นะครับแต่จะพัฒนาไปถึงประมาณ30หรือ120ดอลลาร์ได้ไหมไม่ได้1เพราะอะไรนะครับขาดความอดทนที่จะต้องถือเหรียญยาวๆนะครับ ฉะนั้น2นะครับคือเรื่องของการไม่เข้าใจ โปรเจกต์ของมัน นะครับ โปรเจกต์ ของเรื่องเกี่ยวกับ DeFi DApp เนี่ยเป็นโปรเจกต์ในอนาคตที่เร็วมาก ใกล้ๆนะครับประมาณปลายปีนี้กับปีหน้าเนี่ยจะเป็นกระแสของ DeFi แล้ว นะครับ ฉะนั้นคนที่จับเนี่ย เขาไม่เข้าใจนะครับ เรื่อง ของกระแส นะครับกระแสตรงนี้หมายถึงกระแส DeFi ว่ามันจะ ล้ำค่าขนาดไหน มันจะมั่งคั่งขนาดไหน เขาไม่เข้าใจว่า Market Cap ของตลาดคริปโตจะใหญ่ขนาดไหน นะครับรวมถึงการ repeg นะครับที่จะเกิดขึ้นเขาก็ไม่เข้าใจว่าการ repeg เนี่ย มันมีประโยชน์ยังไงคน2กลุ่มแรกคนกลุ่มกลางเนี่ยนะครับหรือกลุ่มที่บอกว่า1ดอลลาร์ก็อาจจะเข้าใจ นะครับ repeg เนี่ยช่วยถึง1ดอลลาร์ แต่ก็ไม่เข้าใจว่ามันจะไปได้หรือเปล่า ต้องย้ำนะครับว่า Luna Classic ไม่ใช่เหรียญมีมนะมาก่อนนะครับเป็นเหรียญ Altcoin ฉะนั้นการที่จะพัฒนาจากเหรียญ มีมเนี่ยขึ้นไปสู่ Altcoin เนี่ย ไม่ใช่เรื่องยาก ของ Luna Classic แต่มันอาจจะมีช่วงบางเวลาช่วงจังหวะที่คุณรู้สึกขัดใจก็คือมันช้านะครับ มันช้าเนื่องจากว่าสภาวะเศรษฐกิจมันไม่ดี นะครับ แล้ว โปรเจกต์เนี่ยมันเพิ่งฟื้นเหรียญมันเพิ่งฟื้นด้วย จะไปเร่งอะไรมันก็ไม่ได้นะครับถ้าเกิดคุณไปเร่งมันอ่ะคุณอยากเร่งเร่งเร่งเหมือนกับเร่งเครื่องเหมือนกับขับรถคุณเร่งต่อไปนะ แล้ว คุณไม่เข้าใจว่าคุณจะต้องไปหยุดที่จุดหมายตรงไหน บริหารน้ำมันยังไงบริหารระยะทางไงนะครับที่คุณจะไปถึงเป้าหมาย คุณเร่งมันนะครับแต่คุณไม่เข้าใจเขา นะครับตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจ นะครับคิดว่า ราคามันต้องไปเลยแต่ เราดูแล้วนะครับเนื่องจาก โปรเจกต์นะครับ และก็ไม่เข้าใจว่าตอนแรก Do Kwon ต้องการจะสื่ออะไรด้วย นะเลยทำให้เรามองแค่เรื่องของการเผานะครับ กลุ่มแรกกับกลุ่ม2ผมเชื่อเลยนะครับ บางคนนะมองเรื่องแค่การเผาเท่านั้น ไม่ได้สนใจอย่างอื่นเลย มองแค่การเผาบอกเผามันต้องไปได้ คุณดูอย่างชิบะแล้วกันนะ เผาให้แหลกเผาให้ตายนะครับ ราคาก็ไม่ขึ้น ถ้าเหรียญใหญ่ไม่ไป ฉะนั้น Luna Classic เนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าตรงเนี้ย มันไปไม่ได้แน่ ถ้าไม่มีแรงกระตุ้นที่ดีพอ นะครับ หมายถึงทั้งโปรเจกต์ทั้งการ repeg ทั้งการเผาต้องประกอบด้วยกัน และความกาวต้องประกอบด้วยกัน ถ้าไม่ประกอบด้วยกัน บทสรุปนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ การที่เหรียญเนี่ยจะเป็นเหมือนกับชิบะนะครับ คือเผาเท่าไหร่ราคาก็ไม่ขึ้น เพราะทุกคนก็อมไว้นะครับ รอจังหวะดีๆค่อยเอาลงมาเล่น แต่ Luna Classic มันไม่อย่างนั้นนะครับ มันมีโปรเจกต์จริง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ความแตกต่างจากเหรียญมีมทั่วไป มันมีโปรเจกต์จริง และมีโปรเจกต์ที่รายใหญ่เข้ามาลงทุนจริงๆนะครับ คุณเห็นไหมสังเกตนะว่าชิบะเนี่ย มีการระดมทุนนะครับในการซื้อในการจับจองที่ดิน ออกมาชุดแรกนะ ประมาณ 30,000 กว่าแปลงนะครับ จากแสนกว่าแปลง ผลปรากฏยังไงครับ เหลือนะครับ เพราะโปรเจกต์มันไม่ได้ออกมา มันแค่การระดมทุน ครับแต่ลูน่ามันเคยมีโปรเจกต์มาจริง นะครับ ทุกคนก็แค่มั่นใจว่าถ้าโปรเจกต์ออกมาแล้ว ราคาของ Luna Classic จะดีดขึ้นไปกว่านี้หลายเท่า เงินมากมายจะเข้ามาใน USTC การ repeg กลับมา การ swap เหรียญก็จะกลับมานะครับ เอาแหละ เราเห็นแล้วนะว่า มันมีการเล่นแร่แปรธาตุแบบนี้เนาะ นะครับ โดยการ swap นะ ผมไม่ขอพูดคลิปนี้นะครับ แต่คุณเห็นแล้วว่าเป้าหมายมันคืออะไรนะครับ คือต้องการที่จะกลับไปถึงประมาณ 119 ดอลลาร์ ให้ได้ นะครับ ซึ่งเขาวางแผนตรงนั้นไว้แล้วว่า Luna Classic จะต้องฟื้นคืนชีพให้ได้ นะครับ อย่ามองแต่เรื่องของการเผาอย่างเดียว นะครับ เรื่องขององค์ประกอบการเผา ว่าโครงการนี้โครงการนี้นะครับ ชุดนี้จะเผาเท่าไหร่ จำนวนเหรียญจะหายไปเท่าไหร่ อย่ามององค์ประกอบอย่างเดียว ถ้าเกิดคุณมององค์ประกอบอย่างเดียว ก็ไม่ต่างอะไรกับสายซิ่งนะ ฉะนั้นการเล่นน่ะคุณจะประสบความสำเร็จ คุณต้องมีทั้งสองอย่างเลย ทั้งซิ่งนะครับ ทั้งสามอย่างเลย ทั้งซิ่ง ทั้งกลาง ทั้ง ถือยาวมากนะครับ ต้องทั้ง3อย่างเลย ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนคลับ Luna นะครับ และรักในเหรียญ Luna จริงๆ คุณต้องถือยาว 1 พอร์ตการลงทุนของคุณ และผมก็เชื่อนะ เห็นนะครับว่าการลงทุนของวาฬเนี่ย ถ้าได้อ่าน ในข่าวดีๆเนี่ย เขาก็จะมีหลายกระเป๋าเหมือนกันแหละ นะครับ มีทั้งสั้นกลางยาวเหมือนกัน นะ ฉะนั้นการลงทุนคุณต้องลงทุนกับมันจริงๆ จัดสรรเงินให้ดี อย่าใช้ก้อนเดียวนะครับ ถ้าใช้ก้อนเดียวเนี่ย คุณจะ manage เงินลำบากนะครับ บอกหูมันขึ้นไป ตรงนี้แล้ว ผมไม่อยากขายอ่ะนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีหลายกระเป๋าอ่ะ แล้วจัดส่วนให้ดี พอมันขึ้นไประดับหนึ่ง คุณรู้แล้วว่า ตรงเนี้ยมันเป็นเพดานณเวลานี้ เพดานของราคาคือแนวต้าน ขายเลย นะครับ แล้วค่อยๆกลับมาเก็บไล่เล่นสั้น แล้วคุณจะมีความสุข นะครับ ฉะนั้น เรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญคือ ถ้า กรณีที่เงินน่ะคุณเห็นแล้ว ว่ามันมาแล้ว คุณจะวิ่งเข้าไปและฉกฉวยมันแบบไหนเนี่ย เป็นเรื่องของคุณ เป็นการพัฒนาการเงินแบบของคุณ คุณชอบ บางคนก็ชอบแบบ โอ้ ทำไมต้องโง่นะครับ คือไปถือยาว ผมแค่เห็นมันขึ้นนะ ผมออกแล้ว อันนั้นมันใช้ได้บางกรณีนะครับ บางเหรียญ แต่บางเหรียญเนี่ย ต้องยอมรับจริงๆว่าต้องถือยาว <laughs> ผมก็พูดไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ทิ้งท้ายไว้ให้คิดนะครับว่า ถ้าเกิดคุณจะมาเป็นสาวก Luna Classic จริงๆเนี่ย หรือ Luna จริงๆเนี่ย คุณต้องมี mindset ในการพัฒนาพอร์ตการลงทุนของตัวเอง ไม่ใช่อยู่ที่เดิมนะครับ ถ้าเกิดคุณอยู่ที่เดิมคุณไม่มีทางหรอกนะครับ ที่จะประสบความสำเร็จ นะครับ และผมก็ไม่ได้รับรองและการันตีด้วยว่า Luna Classic จะประสบความสำเร็จไปถึง 120 และมันจะอยู่กับเราตลอดไป ต้องค่อยๆดูแผน ต้องค่อยๆศึกษามัน ถ้ามันไปราคาระดับหนึ่งแล้ว แล้วมันแก้เรื่องของการเพกนะครับ หรือรีเพกได้ มีโจทย์ออกมาได้ดีขึ้น แก้ไขได้ดีขึ้น นะครับ มีการวางแผนได้ดีขึ้น เอาแหละ ตรงนี้ น่าจับตามองมากๆ ฉะนั้นข้อมูลตรงนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่สำคัญที่ผมบอกเลยนะ ถ้าข้อมูลนี้การรีเพกอัลกอริทึมเนี่ยเริ่มเคลียร์แล้ว ว่า Do Kwon จะแก้ยังไง นะครับหลังจากมีการตอนนี้มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอันนี้ผมเข้าใจนะครับเป็นเหตุที่จำเป็น นะครับแต่การแก้เพกเนี่ยเป็นเหตุที่จำเป็นเหมือนกันที่ ผมจะมั่นใจกับ Luna Classic เนี่ย ว่า ผมจะถือจนถึง 1,000 ดอลลาร์ ผมจะมั่นใจถึงขนาดนั้นหรือเปล่า นะครับ และผมก็ต้องดูต่อไปว่า โลกคริปโตมันไม่ได้หยุดแค่กระแส DeFi มันมีกระแส NFT กระแสของ Metaverse นะครับ ฉะนั้น ถ้าจะลงทุนกับ Luna ยาวๆ จะมั่นใจได้ไหมนะครับว่าไปถึง 1,000 ดอลลาร์ ผมทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จกับ Luna จริงๆและให้ Luna ไปถึงตรงนั้นคุณคงไม่คิดหรอกนะว่า Luna ไปถึงตรงนั้นนะไปถึงระดับราคาหนึ่งก็ ผม bye bye ละ say goodbye hello say goodbye อย่างเดียว <laughs> โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากทุกท่านนะครับที่จะติดตามด้วยกันนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามี หลายช่องทางช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community และอีกกลุ่มหนึ่งนะครับชื่อว่า Luna นะครับทักเข้ามาที่เพจได้เลย นะ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR code ให้แล้วเราก็มีสปอนเซอร์1สปอนเซอร์ชื่อ XT Exchange หรือ xt.com นะครับ ใครอยากลงเล่นเหรียญต้นน้ำแบบสายซิ่งมาเลยที่กระดานนี้ นะครับเหรียญต้นน้ำหลายตัวนะพุ่งแรงกว่า Hotbit อีกนะครับแล้วก็ L Bank ด้วย ลองไปเข้าไปซื้อลองเข้าไปติดตามได้ ฉะนั้นข้อมูลมีประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันอย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับเพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับโดยเฉพาะ Luna จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี XT.com เป็นกระดานแลกเปลี่ยนมีหลากหลายบริการผ่านแอปพลิเคชัน1ตัวสามารถสร้างรายได้ผ่านหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นการเทรด แบบ spot 500 กว่าสกุลเงินเหรียญหลากหลายประเภทรวมถึงโปรเจกต์เหรียญต้นน้ำอีกมากมาย การเทรดแบบ ETF การเทรดแบบ Margin การเทรดแบบ Future อยากฝากดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ยสูงๆ สามารถฝากได้ทั้งระยะสั้น ระยะยาว Saving หรือ Staking รวมถึงมีเรื่องของ NFT สามารถเข้าไปสร้างรายได้ผ่าน NFT ผ่านช่องทางของแอป XT.com มีบริการแบบ P2P สามารถที่จะชำระเงินผ่านบัตรเดบิต ผ่านบัตรเครดิต ผ่านช่องทางทางออนไลน์ที่เป็นเครือข่ายกับ XT.com สามารถซื้อคริปโตผ่านช่องทางของบัตรเครดิต บัตรเดบิต และช่องทางออนไลน์ได้เลย บริการครบเครื่องง่ายดายภายใน